สิ่งหนึ่งที่ที่เป็นสิ่งที่แบบว่าเดี๋ยวนี้ชาวพุทธเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรู้เนาะส่วนหนึ่งก็คือ
ครับ
เวลาคน ทุกวันนี้มันเป็นโลก เนี่ยเนาะสังคมนิยมแบบเนี้ยแบบเป็นเรื่องทุนนิยมอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คนมีมานะมานะนะไม่ใช่ความขยันนะแต่ว่าความถือตัวถือตน
มีตัวมีตน
มีตัวมีตนว่าเราเราสูงกว่าเขาเราต่ำกว่าเขาเราเสมอเหมือนเขาอะไรเงี้ยเวลาเรามีแบบมีตัวมีตนเนี้ยนี่เป็นสิ่งที่ที่คนคนหนึ่งที่ เรียกว่าตอนเด็กก็เฮลเฮลไม่ใช่เล่นอะไรเงี้ยแต่ก็แบบว่าลดละ เลิกพยายามโดยการใช้บุญกิริยาอย่างหนึ่งก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตนนี่แหละ
ครับ
ขั้นสุดและเป็นการลบล้างวาสนาตัวเอง
คืออะไรครับ ลบล้างวาสนาคือ
อันนี้เจ๋งโคตรมีใครเคยได้ยินเปล่าไม่รู้ว่าพระอรหันต์จะเป็นผู้ที่ลบ
ลบล้าง
และโดยเฉพาะพระพุทธเจ้าคือคนที่ลบแล้วก็ล้างวาสนาตัวเอง
พี่บีขยายความนิดนึงได้ไหมครับเผื่อ
วาสนา
ครับ
คนชอบคิดว่ามันเป็นเรื่องดีนะ
ครับ
คนมีวาสนาทุกวันนี้ชาวพุทธก็บอกว่าฉันนั่งรอรอวาสนาส่วนหล่นมาใส่
ครับ
คนมีวาสนาคือคนที่แบบว่าเออมีอยู่ดีก็ลอยมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็มีตรงนู้นมีอันนี้ดีเข้ามามีเงินมีนั่นมีนี่เข้ามา
อ่าอ่า
ไม่ใช่นะวาสนาคือนิสัยความเคยชินของบุคคล เวลาเราเคยชินหรือทำอะไรจนเป็นนิสัยเป็นแบบทำนั่นแหละอันนั้นเขาเรียกว่าวาสนาใช่ไหมซึ่งวาสนาก็มีทั้งดีและไม่ดี
ครับ ประจำประจำ ครับ
พระพุทธองค์คือคนที่สามารถละวาสนาได้ทิ้งวาสนาได้ตัดวาสนาได้
อ๋อ
คือละนิสัยดั้งเดิมความเคยชินที่ฉันทำเป็นปกติอย่างเงี้ย
เข้าใจละ
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเขาวาสนาเขามีไว้ให้ละไม่ได้มีไว้ให้ให้ได้การจะสร้างวาสนาดีๆเวลาแบบคุณพ่อคุณแม่มีลูกเงี้ยแล้วอยากสร้างวาสนาดีๆอ่ะก็คือสร้างความเคยชินสร้างนิสัยความเคยชินดีๆให้กับลูกลูกก็จะมีความเคยชินในการทำอะไรดีๆดีๆดีๆจนมันเป็นนิสัย เนี่ยอันนี้คืออันนี้คือคือวาสนาซึ่งสามารถทำวาสนาแบบดีหรือไม่ดีก็ได้ขึ้นอยู่กับเราทำวาสนาไม่ใช่รอคอยแต่วาสนาคือเกินเกิดจากการที่เราทำทำทำจนจนเป็นปกติ
อืม การกระทำ
อืม
มันเป็นแบบความเคยชินของเราไปแล้วอ่ะ
ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่พัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาในทางที่ดีขึ้นเรื่อย
อัน ใช่ ถ้าในฐานะคนคนธรรมดาเนี่ยเราก็สร้างวาสนาดีๆได้โดยการลงมือทำจนเป็นนิสัย
ๆครับ
ปลูกฝังให้ลูกทำอะไรดีจนเป็นนิสัยอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าวาสนาซึ่งจริงเขาเขาว่านิสัยไม่ได้แปลว่า นิสัยใจคอนะนิสัยมันคือพื้นช่างมาเถอะแต่เนี่ยก็คือว่าให้ให้คนมีนิสัยดีๆพฤติกรรมดีๆความเคยชินดีๆเนี่ยว่าวาสนาดี อ่าวาสนาไม่ดีก็คือคนทำอะไรแบบเหมือนเราชอบอะไรเราก็ทำแบบนั้นชอบกินอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีวาสนาในการกิน
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยอ่าเพราะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ที่ไม่ธรรมดามากๆที่
อืม
ท่านสอน
อ่าท่านทำ
ท่านทำให้ดู
ท่านทำคือการละวาสนาทิ้ง วิสัยนิสัยของท่าน ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามเนี่ย
คือเกลาทุกอย่างออกไปทั้งหมด
ใช่ ลดมานะตัวตนโดยการเจริญโดยการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อทุกผู้ทุกคน อืม